อ่ะเอาละครับผม สวัสดีครับผม สี่โมงกว่าๆแล้วนะครับ อยู่กับ Komatsu วิดีโอที่สองนะครับ วนถ่ายคันนั้นคันนี้อยู่เนี่ย วิดีโอที่สองนะครับผม สำหรับ Komatsu เกรดเดอร์ก็ไม่มีที่ถ่ายเลยนะครับ โอ้จะข้ามไปฝั่งนู้นก็ยากซะเหลือเกิน เนี่ยเราได้เห็นเต็มๆแล้วนะครับ แคทก็ไปถ่ายแคทเมื่อกี้ก็ จอดคนขับไปไหนไม่รู้ นี่ดู Komatsu ก็ได้ท่อลั่นๆเนี่ย เสียงเครื่องกระหึ่มเนี่ย ว้า เนี่ยผสม ผสมกับน้ำ ผสมกับน้ำให้มันเป็นเลนนะ แล้วก็ตักออก ตักเลนออก แล้วก็ดิน ดินแห้งมาถมนะครับ เดินดันมาเลยครับ ถนนเส้นเข้าบัวใหญ่นะครับ เอ้า ไม้หล่นไปแล้ว ไม่เป็นไร เสียงท่อกระหึ่มดีจริงๆ ไม่รู้บ่อนี้อยู่ไหนนะครับ พอยังเนี่ย รอรถดำนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายแคทก่อนนะครับผม ดูมันตรงนี้เลยครับผม อุ้ย โหมันสื่อ ลงไปข้างล่างนะครับ ไปเขี่ยดิน ข้ามไปฝั่ง ข้ามไปฝั่งนู้นดีกว่าครับ เดี๋ยวเรา ข้ามมาฝั่งนี้ครับ ไม่รู้มีสายไฟหรือเปล่า เดี๋ยวดู Komatsu กันนะครับ วิดีโอที่สองของ Komatsu โอ้ เสียงท่อ ยี่สิบเอ็ดตันนะครับ นี่โห เร่งเครื่องโหดจัดอะความเร็วจัดจ้านมากๆนะครับ ไม่รู้มีแตนหรือเปล่านะครับ ดูใกล้มากๆนะครับเนี่ย นี่ครับ เร็วกว่าเกรดเดอร์อีกนะครับ ใช้รถขุด ฟังเสียงบรรท้ายนะครับโห ดังจัด เอ้ย โห โหดมากนะครับ โอ้โหใกล้มากเลยอ่ะแบบใกล้ๆเลยเนี่ย เอา เกรดเดอร์มาตามแล้วครับ เอารถขุดเขี่ยช่วยนะครับ ได้ แผ่นปูนด้วยนะครับ เอ้ย ฝีมือมากนะครับ ท่อตรงนี้น่าจะถมไปเลยนะครับ มีกล้องหลังด้วยนะครับ มีกล้องหลังด้วย เขาน่าจะเห็นเราอยู่นะครับเพราะว่าเขามีกล้องหลัง เราก็จะต้องไม่ต้องระแวงมาก เพราะว่าเขาน่าจะเห็นเรา เหยียบท่อเลยเหรอ ไม่น่าจะเหยียบมั้ง สวยงามนะครับ เมฆครึ้มมาอีกแล้วครับ โอ้โห ดูมันมากนะครับ เอา อุ้ยอุ้ย เอา เฮ้ย นี่ โอ้มาซื้อ แหมน่าจะเอา จี เอ็กซ์ มาทำนะครับ เวลาเดินก็จะมีเสียงออดนะครับ น้ำหนัก ยี่สิบเอ็ด ตันนะครับ เอ้ย นี่ นี่ มาทีเดียวได้สามคันเลย ตามมุมตามอะไรเขาก็เก็บได้หมดนะครับ รถขุดนี่สารพัดประโยชน์มากๆนะครับ เนี่ยเห็นไหมเซาะตามตามขอบก็ได้นะครับ แต่รถขุด รถขุดก็ทำให้เรียบได้นะครับ แต่จะช้าหน่อย เอาจอดแล้วครับ มีรถบดตามมาด้วยนะครับ เกรดเดอร์นี่จะคว่ำเอ้ยจะจมหลายครั้งแล้วนะครับ แต่ไม่จมนะเอาไม่อยู่เลยนะครับ จะมิดหลายครั้งแล้วเนี่ย ตั้งแต่ผมมายืนดูเนี่ย เอาไม่อยู่เลยนะครับ แหมคนขับฝีมือมากนะครับ นี่นี่นี่พลิกพลิกดิน อันนี้น่าจะเดินย่ำ มาอีกแล้ว ไม่รู้เอาดินจากไหนมานะผมไม่แน่ใจเหมือนกันงานน่าจะงานเหมานะเนี่ย เดี๋ยวไปดูแต่พรุ่งนี้ตามไปดูบ่อสักหน่อยนะมั้งเนี่ย ยังไงครับเนี่ย โอ้โอ้โอ้ โอ้ ดันล้มเลยเหรอเนี่ย ไอ้ มอเตอร์เกรดเดอร์ โอเคครับสำหรับ Komatsu เดี๋ยวเราปิดเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราปิดไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเราไปดูแคทกันนะครับผม ดูสลับไปสลับมานะครับ ดูดูดูตรงนี้ก่อน โอเคครับผมสวัสดีครับ เต้ รถเยอะจัด เรียบเลยนะครับ โอ้ขึ้นอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห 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 ต้องกล้าขนาดไหนเนี่ยโอ้โห ดูดิดูดิ ไม่กลัวอะไรเลยนะโอ้โห ไปแล้ว อ๋อแล้วจะเอานี้ลง เดินขึ้นแบบดื้อๆเลยนะครับ เฮ้ย อันนี้มีรถบดบดด้วยนะครับ บดขอบนะรถบด จอดนะครับเดี๋ยวเราไปดู ไอ้นี่กันดีกว่า เขาเรียกว่าอะไรไปดูแคทกันดีกว่า ยิ้มใส่ด้วยนะ ฝนก็จะตก โอ้สั่นมาก สั่นมากแล้วดูดิ เอาไม่สั่นแล้ว ผมอยากไปดูแคทมาก ตอนนี้